จ๋า มันจะวินลูกมันจะวิน อย่าหมุนอย่าหมุน
อย่าหมุน
มันจะวิน เมานะนั่น เมานะ อันใส่ไหมใส่ใส่อีกทางเนาะ ไหนใส่อีกทางหนึ่งโอ้ยไหนไหนหันหน้ามาดิ เอา <laughs> เอา เอาใส่หมวกว้ายทำไมใส่อย่างนั้นวะว้าย เอาใส่ดีๆด้วยใส่ดีๆไหนก็ใส่ไงใส่ให้พ่อดูหน่อยใส่ให้จ้าจ๋าดูหน่อย ไหนเราใส่ดีๆแล้ว ไหน ไหนว่าว้าย มันจะวิน <laughs> มันจะเมาแล้วเข้าเหลี่ยมไอ้โทรทัศน์เดี๋ยวเนาะคนเนาะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อ่า อ่า